ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DAYONE All Games อยู่กับโยในเกม SCUM part ที่สองนะคะ กับภารกิจเอาชีวิตรอดด้วยการเป็นชาวไร่บนเกาะที่มีแต่ zombie โยเล่นเซิร์ฟ พี วี อี นะคะ เซิร์ฟนี้มีผู้เล่นหลายคน แต่ว่าเราจะไม่ฆ่า ไม่ยิงใครแล้วก็ไม่ขโมยของคนอื่น ชื่อเซิร์ฟว่า Thailand Villagers ค่ะ เซิร์ฟนี้ไม่มีรถ drop ตาม map ด้วยนะคะ เราต้องไปรับรถเริ่มต้นจากแอดมินก็คือมอเตอร์ไซคันนี้ แล้วก็เก็บรวบรวมไอเทมตามที่กำหนดเพื่อนำไปอัปเกรดเป็นรถยนต์ที่จะใช้เก็บของเวลาฟาร์มได้ นั่นคือเป้าหมายต่อไปของเราค่ะ โยคิดว่าเราควรจะมีรถก่อนนะคะ จะได้ใช้ขนไม้เวลาสร้างบ้าน วันนี้โยก็เลยต้องพยายามฟาร์มหาของให้ครบค่ะ ก็คือไฟสปอตไลท์ แบตเตอรี่รถยนต์ วิทยุเขียว น็อต ยี่สิบ ตัว แล้วก็ต้องจ่ายค่าแรงให้แอดมินอีก หนึ่งพัน cash ใช่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารอบนี้เราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะคะ แต่ว่าโยปรับแสงให้มันสว่างขึ้นนิดนึง ทุกคนจะได้มองเห็นภาพในเกมกันเนาะ เพราะว่าจริงๆ ตอนกลางคืนในเกมมันมืดมากอยู่ ดูลงรถก่อนเผื่อเจอแบตเตอรี่ เฮ้ย นี่มันถังแก๊ส อุ้ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลย อุ้ยอันใหญ่มากอะ เราทำอะไรกับมันได้มั่งอะ เราสามารถเอามันกลับบ้านได้ไหม เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ อู้ยังมีแก๊สอยู่ข้างใน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราน่าจะต้องแบกไปนะคะ โอเค โอ้โห ยกถังแก๊สได้ง่ายๆเลย อะมิดาล่าของเรา แล้วเราก็ต้องวิ่งกลับบ้านกันอย่างนี้แหละ มันเอาขึ้นรถมอไซค์ไม่ได้นะ เฮ้ย ตรงนี้มีไฟทุกคน เดี๋ยวขอดูถังแก๊สชัดๆหน่อย โชว์ <laughs> ทำไมอะมิดาล่าหน้ามืดขนาดนั้นน่ะ โอเค เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะถึงจุดที่เราเรียกว่าบ้านในตอนนี้นะคะ จริงๆมันก็ไม่ใช่บ้านหรอก เพราะว่ายังไม่ได้สร้างอะไรเลย หึ แต่ลุงคนนั้น ท่าทางเขาดูมีพิรุธหยิบอาวุธแป๊บ เอ้าทางแก๊ส ทางแก๊ส โอ้ตกใจนึกว่าหายอยู่นี่ โธ่ อุ้ย ตกใจ ตกใจกว่าลุงวิ่งมา โอ้โห ลุงกะมาขโมยถังแก๊สเราแน่นอนเลยเมื่อกี้ อุ๊ย ทำไมยังมีเสียงแห่ มีใครอยู่แถวนี้ ว้าย นั่นไง โอ้โห โผล่ออกมาจากห้องน้ำเลยเหรอ นี่ไง คิดจะมาขโมยเตา เอ้ย คิดจะมาขโมยถังแก๊สอีกคนใช่ไหม เฮ้ย ทำไมยังมีเสียงแห่อยู่อีก โอ้ใกล้หูมากด้วย แป๊บหนึ่ง ตั้งหลักเลย โอ้โห เกือบแล้ว มาจากไหนเนี่ย มันจะมาโผล่ข้างหลังกันแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค เราไปกันต่อเลยค่ะ นี่แหละทุกคน นี่คือบ้านโหย มืดๆนี่ไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีบ้านเลย มีแค่กล่องโง่ๆที่โหยซ่อนเอาไว้ในพุ่มไม้นะคะ จุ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  ยังไม่มีของสร้างบ้านนะคะ ภาวนาว่าอย่าให้ใครมาบังเอิญเจอกล่องเราเป็นพอ เดี๋ยวเขายกไปหมดเลยนะเนี่ย แต่โยลองเคลียร์กล่องก่อนนะโยคิดว่าถังแก๊สมันน่าจะเอาใส่ในกล่องได้นะ อาจจะต้องทิ้งของไม่จำเป็นพวกนี้ก่อน ไม้เมยนี่เดี๋ยวเราค่อยตัดเอาใหม่ได้ แต่ผักนี่ต้องเก็บเอาไว้ปลูก โอเคเรามีถังแก๊สเป็นของตัวเองแล้ว ไปหาของกันต่อได้ เฮ้ยบ้านนี้โยว่าโยรู้ pattern เดี๋ยวมันจะมีไม่ในห้องน้ำหนึ่งตัวยิงก่อนที่มันจะตื่น แล้วก็น่าจะมีตรงข้างบันไดอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าจะไม่ผิดนี่ไงโชะไปเลย บ้านไหนเรารู้ pattern เราจะฟาร์มง่ายหน่อย วิอะไรอ่ะ เป็นรองเท้าบูทสูงคุมเข่าเหรอวิ มีความแฟชั่นไหนขอดูซิ เฮ้ยเก๋ โอ้โหส้นแหลมด้วยอุ๊ยแต่อย่าดูข้างบนสภาพข้างบนอนาถามาก โอเคแต่ท่อนล่างดีค่ะกางเกงทหาร และบูทแบบ fierce fierce เดี๋ยวขอค้นตัวคุณป้าคนนี้ก่อน หุยมีได้ มีได้ทุกคนวิเราสามารถอัปเกรดกระเป๋าหนังได้อีกแล้วนะคะเพราะว่าใบเก่าของเรามันหายไปตอนโดนหมาแดกตาย เดี๋ยวหาอุปกรณ์มาอัปเกรดก่อนนี่ชุบชับชุบชับชับชุบตัด แล้วก็ครับ เรียบร้อยโอ้ใส่ของได้เยอะขึ้นแล้ว อุ๊ยแล้วเราก็เจอพริกด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีบ้านเราจะเอาไปปลูกกัน วันนี้เราไม่เข้าเมืองนะทุกคน เข้าป่าหาเห็ดก่อนอุ้ยนี่ไง อันนี้กินได้ไหม เช็คก่อนนะคะ ว่ามันมีพิษหรือเปล่าโอเค วิตามินเยอะมาก ไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือตอนนี้หิว หิวแบบถ้าปล่อยทิ้งไว้มันน่าจะหิวตายได้เลยอะ กองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนะคะวิสตรอเบอรี่เอา วินี่เห็ดยักษ์ เออน่าจะอิ่มอยู่นะแต่ว่าแพทนี้เห็ดมันกินดิบไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเอากลับไปปรุงสุกก่อน เห็ดเหลืองๆอันนี้ก็กินได้นี่เยอะด้วยตรงนี้เก็บไปให้หมด โอเคน่าจะพออยู่นะคะกลับบ้านกัน ต้องทำไงก่อน ก่อกองไฟ ว้าว fire แล้วก็กด cook food นี่ไงข้างขวานี่เราจะ ดูสูตรอาหารได้ใช่ไหม มีแต่บาร์บีคิวเราทำได้แค่บาร์บีคิวผักนะคะเรายังไม่มีเนื้อสัตว์ แต่ว่าน่าจะพอประทังชีวิตได้เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็ไม่มีอ่ะ หุย ตอนมันเป็นไม้ตรงกองไฟมันน่ากินมากเลยอะ แต่พอทำเสร็จแล้วนี่เหลืออันแค่เนี้ยก็ถือว่าช่วยให้รอดชีวิตได้แล้วนะคะวันนี้ประทังชีวิตไปวันหนึ่ง แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนอุ๊ย อะไรแดงๆอีกแล้วนั่นมันถังน้ำมันอุ๊ยอันนี้รอดตายของแท้เลยทุกคนเพราะว่าสัปดาห์นี้เขามี quest ให้เอาถังน้ำมันไปแลกเป็นเนื้อหมีนะคะได้หนึ่งตัว อุ๊ยเรามีของกินแล้วอุ๊ย อุ๊ยอันนี้ดีกว่า อันนี้คือไฟสปอตไลท์นี่ไงที่เราต้องเอาไปใช้อัปเกรดเป็นรถยนต์ เฮ้ยเราเจอของดีเร็วมากไหนขอเช็คก่อนของแท้เปล่าของแท้ต้องเปิดติดนะ Turn on อะโชโอ มันจ้าซะเหลือเกินโยว่าโยควรเอากลับไปเก็บบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวโดนตีแตกแล้วของหายหมดอีก มาฟาร์มต่อแล้วจ้า นี่แน่ สวัสดีจ้า เช็คลงรถก่อนเลยค่ะเผื่อได้แบตเตอรี่อีกอัน อุ๊ยเดี๋ยวนะอะไรแวบๆอุ๊ยนี่ไม่ใช่แบตเตอรี่นี่คือตู้เย็น เฮ้ยของดี ไหนตู้เย็นเอาเก็บเข้าเป่าได้ไหมอะ ขอลองสิ ไม่ได้ มันมันก็ไม่น่าได้อยู่แล้วไหม <laughs> เราน่าจะต้องแบกตู้เย็นไปนะคะนี่แบกอย่างแข็งแกร่งเหมือนตอนแบกถังแก๊สขอดูตู้เย็นชัดๆหน่อยโอ้ อามิดาล่าเด็กส่งตู้เย็นแห่งดาวนาบูเธอแข็งแกร่งมากดูสิใช้แค่ปลายนิ้วในการประคองตู้เย็นเอาไว้ เราแบกตู้เย็นไปฟาร์มไปแบบนี้แหละค่ะ แข็งแกร่งอยู่แล้วอุ๊ยถุงมืออันนี้ก็ของดี โอเคมีบ้านไหนสั่งตู้เย็นไว้ไหมคะตู้เย็นค่ะ พี่คนนั้น สั่งตู้เย็นไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเคลียร์เขาก่อน พี่มาสั่งตู้เย็นไว้หรือเปล่า มาจ่ายตังค์อุ้ยเดี๋ยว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 มาจากไหนอีกตัวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยใจเย็นโอ้โหอุ้ยสองตัวเลยทีนี้เวลาโอ้เบาเบาเบาทีละตัวเออมาทีละตัวนะจ๊ะ ขอคุยกันทีละคนตู้เย็นมันมีอันเดียวอย่าแย่งกันโอ้ยอย่าลุมเอ้ย เกือบไปแล้วโผล่มาจากไหนกันก็ไม่รู้นี่แน่ล่วงไปซะ อย่าแย่งตู้เย็นกันจ้ามีอันเดียว ตู้เย็นเรายัง อยู่ดีใช่ไหมโอเค ไปแบกไปต่อ มีบ้านไหนสั่งตู้เย็นอีกไหมคะ หุยเจอถังน้ำมันอีกแล้วอ่ะถึงเราจะแลกหมีได้แค่ตัวเดียวต่อหนึ่งคนแต่ว่าอันนี้เอาไปไว้ใช้ใส่น้ำมันเติมรถก็ดีนะคะ โอเคเราทิ้งของไม่จำเป็น เพราะว่าโยอยากเอาที่ซ่อมยางกลับไปด้วยอะ ไอ้กล่องกล่องนี้ เดี๋ยวนะ เราก็เอาของกลับเท่าที่เราไหวเนาะ เศษเหล็กนี่ไว้ก่อน อุ้ยปืน เราเจอปืนอันแรก เอาไปไงอะทีเนี้ย ต้องเคลียร์กระเป๋าอีกรอบแล้ว โอ้โห เราอาจจะต้อง โอเค เสียสละที่ซ่อมยางแล้วทุกคนเอาปืนดีกว่า ถึงเราจะยังไม่มีกระสุนกับแม็กนะคะ เดี๋ยวไปหาเอาทีหลัง น่าจะได้อยู่นะ เราถือไอ้นี่กลับบ้านก็ได้ ที่ซ่อมยางเนี่ย ถือขึ้นมือไป เออ ตรงนี้มีอะไร อุ้ย มายองเนส เอาไปไว้กิน อุ้ย อันนี้พริกหยวกค่ะ นี่ได้ผักไปไว้ปลูกอีกแล้ว โอเค น่าจะไว้ทำอาหารกินได้ เราเอาไงกับตู้เย็นนะทีเนี้ย เราต้องลากมันไปได้ไหม <laughs> นี่ลากตู้เย็นกลับบ้าน ใช้พลังจิตยกวาง แล้วก็อาจจะถึงบ้านช้าหน่อย แต่เราได้ของไปแบบครบๆแน่นอน ลากไปจนกว่าจะถึงบ้านนะคะ ไม่รีบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง ลุงวิ่งมาจากไหนเนี่ย โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นก่อน ค่อยพูดค่อยจา หนูมีตู้เย็นต้องรับผิดชอบนะ เห็นไหมเนี่ย เอาธนูคืนมาเลย ไหนดูสิ พกพาของดีอะไรไหมวิ่งมาหาแล้วเนี่ย ไม่มี ไม่มีอะไรดีๆเลย ไปแบกตู้เย็นกันเอ้ย มืด ใครปิดไฟ ใครปิดไฟเรา โอ้ หน้ามืดนะคะ วิงเวียนศีรษะ คล้ายว่าจะเป็นลม เรียบร้อยแล้วอะมิดาล่าของเราลงไปนอนคุยกับลากหญ้าแล้ว เรื่องของเรื่องคือเราหิวทุกคนหิวจนท้องแดงไปหมดแล้วเนี่ย พอหิวมากๆอาการขั้นต้นก็คือเป็นลมนะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันหิวไปนานๆนี่ก็อาจจะตายได้ ยังไม่ลุกอีก โอเคลุกแล้ว หาเสิร์ชผักแถวนี้กินก่อนประทังชีวิตนะคะ อุ๊ย หัวหอม เอากลับ เอากลับบ้านเอาไปทำเป็นบาร์บีคิวดีกว่า ไป เดี๋ยวนะ ลองสิ เอ้า เอออะโถเอ้ย อโย อาหารมันเอาใส่ตู้เย็นได้ เธอ ลากมาตั้งนาน เฮ้ย เราได้แบกตู้เย็นกลับแล้ว หลังจากนั้นก็เจอไอเทมดีๆเพิ่มนะคะ มีเครื่องปั่นไฟไว้ใช้กับตู้เย็น มีคาแจ็คไว้ยกรถซ่อม แล้วก็มีปุ๋ย นี่ปุ๋ยสูตรโรงงานปุ๋ยคุณภาพดีต้องถุงสีเขียวแบบนี้เท่านั้น เอากลับบ้านทุกคน เอาไปไว้ปลูกผัก ชีวิตชาวไร่ของเราเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้ว เป็นลม เป็นลมอีกแล้ว <laughs> อมิดาล่าเอ้ย ดูสภาพ ทำไมชีวิตเธอมันรันทดอดอยากปากแห้งขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเอา quest ถังน้ำมันไปแลกเป็นเนื้อหมีแล้ว ไม่งั้นพรุ่งนี้น่าจะอดตายเกิดใหม่วิ่งกลับบ้านอีกรอบยาวๆแน่นอน ดีนะวันนี้เราได้ของดีๆมาเยอะเลย มีทั้งปุ๋ย มีเครื่องปั่นไฟ เออ ก็นี่ไง มันแบกของหนักขนาดนี้มันจะไม่เป็นลมได้ยังไงเนี่ยปัดโธ่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันควรแล้วนะคะ ที่เราจะเอาถังน้ำมันของเราไปแลกเป็นเนื้อหมีมาไว้กินประทังชีวิต ที่เห็นชุดส้มๆนี่โยเอาอีก ไอ ดี หนึ่งเข้ามาเล่นนะคะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านเขาเอา ไอ ดี โยออกไปฟาร์ม แต่ว่าวันนี้มันส่ง quest วันสุดท้ายแล้วไง เขาจะหมดส่ง quest รายสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยวันอาทิตย์ห้าทุ่มแล้ว เหลืออีกชั่วโมงเดียวทุกคนเราต้องรีบซิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอดกินหมี ชวางถึงบ้านแอดมินแล้ว ทำไมบ้านแอดมินหน้าตาไม่คุ้นเลยวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผิดฝั่งผิดฝั่ง เกือบไปผิดบ้าน อันนั้นน่าจะบ้านผู้เล่น โอเค นี่สิบ้านแอดมินที่คุ้นเคย และใครเอารถมาจอดคว่ำจอดหงายอย่างนั้นน่ะ แอดมินอยู่ไหมคะ มาส่ง quest ค่ะ ไปไหนอะ ประตูบ้านก็ไม่ปิด โอ้ ตู้ปันสุกก็ไม่มีอะไรดีๆใส่ไว้เลย ตู้เย็นล่ะ ไม่มีเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย
มันอยู่มาอัพรถใช่ไหม
ไม่ใช่
เรามาทำอะไร
เดี๋ยวถังน้ำมันมาแลกเป็นเนื้อหมีประทังชีวิต เดี๋ยวหิวตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย เราก็เอาถังน้ำมัน ใส่เข้าไปในกล่อง quest แบบนี้ จากนั้นก็ท่องคาถานะคะ โอมหมีจงมาหมีจงมาหมีจงมา โอ้โห ตัวใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาไปหาที่หั่นก่อนนะ ดูแล้วเราน่าจะขนเนื้อหมีกลับไม่หมดนะคะเนี่ย มันน่าจะเยอะมากเลยอะเป๋าเราเล็กนิดเดียวเองอะ ดูดิ ขาหมีข้างเดียว ได้เนื้อสเต็กตั้งหลายชิ้น เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าก่อน โอ้ ได้เนื้อมาเยอะแล้วทุกคนเราไม่อดตายแล้วนะคะ น่าจะอยู่รอดไปหลายวันอะเซตเนี่ย เดี๋ยวก่อนกลับโยแวะไปบ้านเพื่อนอีกคนก่อนนะคะ ไปทักทายเขาหน่อย เขาบอกว่าเขามีของจะให้ <laughs> ใช่ เราไปเอาของฟรีนั่นแหละ โอ้ บ้านอยู่ริมน้ำซะด้วย อุ้ยวิวดีอยู่นะคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณหมี
นี่เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยให้อะไรเยอะแยะ มีดาบจีนไว้ฟัน zombie มีที่ลับมีด ว้ายนี่ compound bow อันนี้ของดียิงดีเลย แล้วเขาลื้ออะไรอีก
อันนี้คุณโยอ่ะกระเป๋าอ่ะอ่ะ
อุ้ยให้กระเป๋าใหญ่เลยเหรอ โอ้ข้างในยังมีปืนอยู่เลย
อันนี้ให้คุณโยเลย
แล้วเราไม่ปฏิเสธน้ำใจนะ ย้ายกระเป๋าก่อน อุ้ย ได้เนื้อสเต็กด้วยพร้อมทาน ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะคุณหมี
โชคดีนะครับโชคดี
บ้านเราเริ่มมีหลายกล่องแล้วนะคะตอนนี้ แต่คือยังไม่ได้เริ่มสร้างบ้านยังไม่ได้วางพื้น วางกำแพงสักอันนึง เรามีรถยนต์ก่อนนะคะ จะได้ขนย้ายกล่องพวกนี้ไปสร้างบ้านที่อื่น เดี๋ยวเราออกไปตามหาคุณพ่อบ้านก่อนค่ะ ไม่รู้ออกไปฟาร์มถึงไหนตอนไหนแล้ว ปกติจริงๆช่วงนี้โหยลุยคนเดียวนะคะ นานๆทีเขาก็จะเข้ามาช่วยฟาร์มสักทีนึง ช่วยกันทำมาหากิน เขาบอกว่าอยู่แถวเนี้ย นี่หรือเปล่า เว้น โยถึงแล้ว
ถึงไหน
นี่ไง ถึงตรงถังแก๊สที่เว้นวางไว้เนี่ย
ถังแก๊สไหนไม่มีไม่ได้วางมั่วแล้วไปไหนเนี่ย
นี่ไงก็ตรงทางเข้า บี สี่ ตรงสามแยกทิศใต้เนี่ย
ไม่ใช่แล้วขับเลยมาอีก
โอเค ขับไปอีกหน่อยนะคะ เขาว่างั้น
นี่นี่นี่เก็บของไปหน่อย
ไหนไหน อุ้ยเมล็ดผักอุ้ยดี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  มีอะไรอีก ได้อะไรมาอีก
นี่ด้วยนี่ด้วย
อุ้ยล็อกพิกไขควง เตาแก๊ส
เก็บไปเก็บไป
โอ้สูตรทำพิซซ่า อุ้ยได้ได้ด้วย ที่ลับมีด อู้แย่แล้ว เป๋าเต็ม เป๋าเต็ม ใจเย็น อย่าเพิ่งวาง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ใจเย็น ถึงแม้ว่ากระเป๋าเราจะเต็ม แต่เราก็ยังจะแวะฟาร์มนะคะ เผื่อได้ของดีนิดหน่อย เดี๋ยวเคลียร์ zombie ก่อน เฮ้ย อุ้ย แย่แล้ว เดี๋ยวง้างธนูไม่ขึ้นน่ะ อุ้ย ใช้ดาบไปก่อน ตีแน่ ดีนะเรามีดาบซามูไรมา เอ้ย โอ้ย สามทีล่วงแรงอยู่ โยง้างธนูนี้ไม่ได้ทุกคน เพราะว่า compound bow มันหนักนะคะ น่าจะต้องไปหากล่องเครื่องมือมาดึงสายมันใหม่ โยมี strength น้อยค่ะ เหมือนค่าความแข็งแรงมันไม่พอดึง
โยดูหลังให้เว้นหน่อยเผื่อมีอีกตัววิ่งมา
ข้างหลังนี่เหรอ ไม่มีนะ ก็เว้นยิงตายไปหมดแล้วอะ นี่เธอยิงไปกี่ตัวเนี่ย ใจคอไม่เหลือให้คนอื่นยิงเลยเหรอ คือเราจะขึ้นข้างบนก่อนใช่ไหม เราต้องเหนื่อยปีนใช่ไหม กระเป๋าก็หนัก แดดก็ร้อน อ๋อ เราจะฟาร์มจากข้างบน อะ เปิดให้ มาอย่าว้ายมันมาแล้วยิง อุ้ย เกือบไป เกือบไป ระยะประชิด ติดรูขุมขน มีอีกไหม ไหน มายัง อุ้ยยิงเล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 ยโอ้ย ตัวนี้มีเกาะด้วยอุ้ย ทำไมเขายิงแม่นกว่าเราวะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะคะว่ายังมีคุณตำรวจเฝ้าสถานีอยู่อีกไหมเหมือนเป็นโจรเลยอะอุ้ยเสียงเสียงเสียง แถวนี้ปะ นั่นไงนั่นไงมันมาแล้วพูดถึงตำรวจตำรวจก็มาสวัสดีค่ะคุณตำรวจ ขอปล้นสถานีตำรวจหน่อยค่ะ น่าจะมีอีกนะ นี่ไงนอนกันอยู่สองตัวเลยเดี๋ยวเราแบ่งกันเคลียร์ทีละตัวนะคะ มา มาทางนี้ค่ะคุณตำรวจ นี่แน่ เจอดาบซามูไรเข้าไปหน่อย โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคน เป่ามันหนักมันเดินไม่คล่อง เดี๋ยวกลัวโดน zombie ลุมแล้วหนีไม่ทันนะคะถอดไว้ก่อน อุ้ยมีนอนอีกตัวหนึ่ง มาเลย ตัวผอมๆเนี่ย ฟัน นิดเดียวก็ล่วงแล้ว มีอีกไหม ห้องนี้ล่ะ นี่ไงอุ้ยตำรวจหลับหลับในหน้าที่ นี่กินภาษีประชาชนแล้วมานอนหลับตรงนี้เหรอ แย่มากอุ๊ยมีกระสุนเห็นแวบๆเดี๋ยวเราขึ้นไปเอากระเป๋ามาใส่กระสุนนะคะเผื่อใช้ได้ มีอย่างอื่นอีกไหมอะ ไม่มีโบเบ ไม่มีเฮ้ย โอ้ยหมวกไอ้โม่ง โหใส่แล้วสมกับเป็นโจรมาปล้นสถานีตำรวจจริงๆเลย เราเอากระเป๋าก่อน ชึบโอ้โหรู้สึกได้ถึงความหนักบนหลัง แล้วจะลองใช้วิชาโจรงัดไอ้ตู้เหล็กของตำรวจที่เขาล็อกเอาไว้นะคะ เราเอากิฟมาทำเป็นล็อกพิกก่อน เดี๋ยวก็ไม่ได้งัดนานแล้วนะ ลืมแล้วทำยังไง ต้องใช้คู่กับไขควงด้วยนะคะ นี่ไงกด F เพื่องัด แล้วก็ขยับเมาส์เพื่อเลื่อนเอ้ยนี่ไงอีกนิดเดียวชึบ เออเอาเอาเลยเลยโอเค เฮ้ยฝีมือตกนะโยนะอุ้ยเจอแม็ก ของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะไม่ใช่ปืนที่เรามีแต่ว่าเก็บไว้ก่อน อันนี้ล่ะ ฮึบโอเควิววิววิจะเจอแล้วจะเจอแล้ว เออของสถานีตำรวจมันจะเป็นล็อกที่งัดกันง่ายหน่อยนะคะ แต่ไม่มีอะไรเลย อันนี้มีแต่ชุดที่คุณก็ถอดเอาไว้เนี่ย เก็บก่อนเสียดาย โอ้อ๋อไขควงเราหมดแล้วโอ้ยอดงัดเพิ่มเลยอะ โอเคไม่เป็นไรถือว่าได้ของดีอยู่วันนี้ อุ้ยคุณพ่อบ้านเราเจอเงินมา ไหนเท่าไหร่ หกสิบสาม cash โอเค ใช้ได้อยู่นะคะ เอาไว้เติมน้ำมัน ถือว่าการฟาร์มวันนี้ไม่สูญเปล่า <laughs> ได้เงินแล้ว เดี๋ยว part หน้าเราจะเก็บของไปอัพรถกันจริงจังแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เรากลับบ้านกันก่อนค่ะ ไปตั้งหลักก่อน ค่อยออกฟาร์มกันใหม่ ถ้าทุกคนชอบเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย จะได้มาเจอกันอีกในคลิปต่อไป แล้วเจอกันค่ะ เจ้ยเอ้ยเบรกไม่ทัน โอ้ยเกือบไป